ที่ท่านได้ เห็นความสำคัญนะครับ น้องๆที่มาจากเชียงรายขวามือที่ได้จัดกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่ง ทราบว่า สงขลาเนี่ยเป็นแห่งที่3นะครับที่เดิมของป่าโกงกางครับนะครับแล้วก็จะเป็น ที่สวยงามนะครับ อย่างน้อยสัตว์น้ำก็จะมาเป็นที่พักที่อาศัยที่เพาะพันธุ์นะครับ นะ สงขลานี่ขอป่าทะเลแวดล้อมแก่ประชาชนทั่วไป และขอ
น้ำเยอะๆระวังโรคอย่างหนึ่งที่เรารู้จักกัน heat stroke
อันเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติเช่นนี้ต่อ
ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่ง และก็ได้มีโอกาสกล่าวต้อนรับ เพื่อระดมทุนรวมทั้งจัดคอนเสิร์ตนะครับเพื่อระดมทุนในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมอาทิโครงการ คุณครับ ลำดับต่อ
ไปลูกไป ได้กินกันเราต่อไป นี่ในเรื่องในการอนุรักษ์ทรัพยากรนะครับ ทรัพยากรสัตว์น้ำมีความยั่งยืน ไปลูกไป แล้วพรุ่งนี้ก็กลับมาใหม่เด้อ ดูการผัดผงกะหรี่เด้อ
โอเค โอเค
โอเค
จะบอกกาตัวปลาเบือจะได้เบือเกตามได้แล้ว
ถ้าของพี่อ่ะ ไปดูใน เช็ค หน้าตัว
ไปกันค่ะ
ค่ะ
อะไรนะ
ตีลังกาให้ดูหน่อย
ใจเย็นๆเธอ ไม่ได้ทำประกันชีวิต
น้องเขาแล้วนะ
ด้วยไปตรงนี้ด้วยไป คนด้วยนะกวาด
ตั้ง
ได้ไหม
เอาปักเลยค่ะปักเลยปักเลยปักเลย
จะปักก่อนทำท่า
เอา
เอาเดี๋ยว เอามองหน้าบ้างมองกล้องบ้าง หนึ่งสองโอ้โห พี่ไปอยู่ฝั่งนู้นเลยพี่แล้วหันหน้ามาปักทางนี้